สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลวันนี้พาทุกท่านมาพูดคุยกับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจศิษย์เก่าคณะศิลปศาสตร์หลักสูตรศึกษาศาสตร์วิชาเอกภาษาอังกฤษนะครับซึ่งวันนี้ได้มาถ่ายทอดประสบการณ์ใน โครงการเส้นทางสู่ครูพรีเมียมนะครับให้กับน้องนักเรียนแล้วก็ น้องนักศึกษานั่นเองนะครับซึ่งเป็นครูเรียกได้ว่าเป็น บัณฑิตจบใหม่แล้วก็สามารถสอบบรรจุเข้ารับราชการได้ทันทีเลยนะครับสอบได้ลำดับที่1ในสพป.บึงกาฬนะครับจะไปพูดคุยกับครูเมครับครูเมวรัญญาทองจันทร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับในเบื้องต้นต้องขอแสดงความยินดีกับคุณครูป้ายแดงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าพูดถึงครูเมนี้ก็คือพูดถูกไหมเมื่อสักครู่บอกว่าสำเร็จการศึกษาแล้วก็สอบบรรจุเข้ารับราชการได้ทันทีเลย
ใช่ค่ะ เพิ่งสำเร็จการศึกษาไปเมื่อตอนเดือนมีนาคมค่ะ แล้วก็เข้าบรรจุในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้เองค่ะ
ว้าวไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนแล้วก็เป็น สอบได้ลำดับที่1ด้วยเขตไหนนะ
ใช่ สพป.บึงกาฬค่ะ
สพป.บึงกาฬปัจจุบันนี้น้องเมครูเมนี้รับราชการที่ไหนครับ
ตอนนี้ค่ะ เป็นครูผู้ช่วยอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬค่ะ
ก็เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษา
ใช่ค่ะเป็น
นักเรียนเยอะไหม
นักเรียนประมาณ 242 คนค่ะ เป็นโรงเรียนประจำอำเภอค่ะ
ครับแล้วครูเมนี่พื้นเพที่ไหนคนพื้นเพที่ไหน
เป็นคนบึงกาฬค่ะ จบก็เลยกลับไปสอบอยู่ที่บ้านแล้วก็ได้อยู่ที่บ้านจริงๆเลยค่ะ
เฮ้ยสุดยอดมาก แล้วอยู่ใกล้บ้านไหม
ห่างจากบ้านประมาณ 40 กิโลค่ะ ก็เที่ยวกลับได้ค่ะ
ก็พักที่บ้านด้วยเป็นไงคุณพ่อคุณแม่หรือว่าครอบครัวเป็นไงมีความสุขไหม
คุณพ่อคุณแม่ดีใจยิ่งกว่าเลยค่ะ วันที่รู้ว่าสอบได้ลำดับที่ 1 ค่ะ ก็ ค่ะ นั่นแหละค่ะ คนที่อยู่เบื้องหลังเขาก็มักจะภูมิใจกับเรา เราก็ทำเต็มที่เพื่อให้พวกเขาภาคภูมิใจค่ะ
แต่เดี๋ยวจะขออนุญาตมาพูดคุยหน่อยนะเส้นทางสู่ความสำเร็จนะครับแต่ตอนนี้กลับมาที่นี่ที่ม.อุบล น่าจะความแตกต่างไม่มากไหมเพิ่งสำเร็จการศึกษากลับมาที่นี่เป็นไงความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ค่ะก็ตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาถ่ายทอดความรู้แล้วก็ประสบการณ์นะคะ ให้กับน้องๆในการสอบบรรจุแล้วก็เตรียมตัวสอบค่ะ
ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยช่วงที่เรียนประทับใจอะไรพิเศษครับ
ประทับใจหลายอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่อาจารย์นะคะที่ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับนักศึกษาอย่างเต็มที่ค่ะทำให้เราสามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ก็คอยให้ความช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีค่ะ
ถ้าพูดถึงเพื่อนๆของเราที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วใช่ไหมตอนนี้เป็นยังไงบ้างในส่วนของ ในแต่ละวิชาชีพเห็นบอกว่าทุกคนก็มุ่งมั่นในการที่จะเป็นครูตรงนี้เพื่อนๆของเราพอทราบข่าวไหมเป็นไงบ้าง
ค่ะ เพื่อนๆนะคะ บางคนตอนนี้นะคะก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ โดยการ ไปเป็นคุณครูอัตราจ้างนะคะเพื่อเป็นการทบทวนความรู้อยู่ตลอดนะคะแล้วก็เพื่อเตรียมตัวรอสอบบรรจุนะคะแล้วก็รอเรียกค่ะ
ทราบข่าวมาว่าเพื่อนๆของเรารุ่นนี้รุ่นหนึ่งใช่ไหม
ค่ะเป็นรุ่นที่1ศึกษาศาสตร์รุ่นที่1ค่ะ
จริงๆแล้วสอบใบประกอบวิชาชีพนี้ผ่านหมดแล้วใช่ไหมทุกคนเลย
ค่ะ
ครับแล้วก็หลายคนก็สอบในส่วนของการ ขึ้นบัญชีไว้ก็เยอะเช่นเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าเกินครึ่งเลยดีกว่าค่ะ
ว้าวสุดยอดมากส่วนเพื่อนๆของส่วนครูเมย์นี่ก็นำหน้าเลยนะตอนนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของความสำเร็จตรงนี้นะครับครูเมย์มีการเตรียมตัวยังไงบ้างในช่วงเตรียมสอบ
ในช่วงเตรียมสอบนะคะก็อ่านหนังสือค่อนข้างหนักเลยค่ะคิดว่าเพราะว่า เป็นการสอบก็อยากจะให้สอบได้ครั้งเดียวเลยค่ะไม่อยากสอบหลายรอบเราก็เลยมีความตั้งใจสุดๆค่ะอ่าน เท่าที่ไหวค่ะอ่านเท่าที่ร่างกายตัวเองไหวแต่ว่าก็ถ้าวันไหนที่รู้สึกว่าเหนื่อยหรือว่าท้อนะคะเราก็ลองหันมองกลับไปค่ะคนที่อยู่เบื้องหลังคนที่คอยให้ความสนับสนุนเรามาตลอดอย่างเช่นพ่อกับแม่นะคะวันนั้นนะคะเราก็จะมีกำลังใจในการอ่านหนังสือต่อไปค่ะ
ต้องมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ก้าวสู่ความสำเร็จให้จงได้นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของครูเมย์นี่ก็ เรียกว่าเป็นครูวิชาเอกภาษาอังกฤษใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทุกวิชานี้ก็เข้มข้นมากส่วนภาษาอังกฤษนี้ก็
ยิ่งเข้มข้นเลยค่ะสำหรับม.อุบลของเรา
ครับแล้วก็ในการสอนนี้ก็สอนหนูได้สอนวิชาอะไรบ้างอะ
ค่ะสำหรับของหนูนะคะก็ด้วยความที่เป็นโรงเรียนประจำอำเภอนะคะก็เลยได้สอนวิชาเอกของตนเองค่ะในทุกๆระดับชั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
โหย สุดยอดเลยนะครับแล้วก็นี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับวันนี้ก็มาถ่ายทอดความรู้หรือว่าถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับ รุ่นน้องด้วยนะครับอยากบอกอะไรถึงน้องๆบ้าง
ค่ะสำหรับน้องๆนะคะที่มีความตั้งใจอยากจะมาเป็นคุณครูนะคะพี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะให้มุ่งมั่นตั้งใจตั้งแต่ตอนที่เรียนแล้วก็การสอบใบประกอบสอบบรรจุนะคะทำให้ได้ค่ะสู้ๆค่ะ
ส่วนน้องนักเรียนที่สนใจอยากจะเข้าเรียนในหลักสูตรศึกษาศาสตร์นี้เพิ่มความเชื่อมั่นให้กับน้องหน่อยครับครูเมย์
ค่ะจากสถิติที่เรารุ่นพี่ที่เราสอบได้นะคะก็ถือว่า ม.อุบลของเราเนี่ยนะคะก็เป็นมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพนะคะในการผลิตครูนะคะออกสู่วงการการศึกษานะคะค่ะอยากให้น้องๆเชื่อมั่นได้เลยค่ะว่าเรียนที่นี่ค่ะสอบได้แน่นอน
ครับครูเมย์นี่ก็เป็นครูรุ่นหนึ่งด้วย กดดันไหมนี่
ก็แอบกดดันนิดนึงค่ะตื่นเต้นด้วยค่ะ
ครับแต่ก็ผ่านมาจุดนั้นมาถึงเป้าหมายณ จุดนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับกับความภาคภูมิใจตรงนี้ครับในการเป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีแล้วก็สวมชุดเครื่องแบบ ข้าราชการ เต็มรูปแบบเลยวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะก็รู้สึกภูมิใจนะคะต้อง คนหนึ่งเลยที่เราขาดไม่ได้นะคะแล้วก็ต้องขอบคุณตัวเองค่ะที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจจากวันแรกที่อ่านหนังสือจนมาถึงวันที่เราได้บรรจุเป็นข้าราชการครูค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณครูเมย์นะครับวรัญญาทองจันทร์นะครับที่มาถ่ายทอดประสบการณ์นะครับแล้วก็มา แบ่งปันประสบการณ์ให้กับน้องๆนักเรียนรวมไปถึงน้องๆนักศึกษาด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ครูเมย์ประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงานและชีวิตครอบครัวต่อไปนะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ